สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ จะให้มาชนกันระหว่างคุณป้าใจดี ชนกับบ้านไผ่เมืองพล ชนกับโชคมีมานะครับสำหรับคุณป้าใจดีนะครับ ให้มาก็คือ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด ส่วนบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ที่คัดมาได้ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ส่วนโชคมีมานะครับ ที่ได้มาก็คือ สองสอง สองสี่ สามสอง สามสี่ สี่สอง สี่สี่ สองห้า สองหก สองแปด ส่วนคัดได้ทั้งหมดแล้วครับ เอาสามเจ้ามาชนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ก็คือ สองห้า ถ้ากลับไปกลับมาก็จะได้เป็น สองห้า ห้าสอง ตัวเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนี้ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ แฟนคลับทุกท่านจงโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ